เอาแพน มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว นี่พี่รู้จักคุณเอลินด้วยเหรอ
ผมมาเป็นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์คนใหม่ของที่นี่ครับ
ทำงานที่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ผมมารายงานตัว
ตกลงคุณรินรู้จักกันด้วยเหรอคะ
เป็นเพื่อนฉันเอง
แต่คุณลินไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจำที่คุณลินบอกได้ ที่นี่ผมไม่มีอภิสิทธิ์อะไรทั้งนั้น
ขอบคุณทุกคนนะคะที่รีบมากันอาจจะสงสัยว่ามีเรื่องด่วนอะไร เย็นนี้เราจะจัดงานแถลงข่าวที่นี่ อาจจะฉุกละหุกและกระทันหันแต่เราต้องทำให้ได้และทำให้ดี รินต้องการให้งานในเย็นนี้เป็นที่รับรู้ของคนมากที่สุด พี่กุลจะเป็นคนแจกแจงรายละเอียดทั้งหมดให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ต้องฝากก็คือ เรื่องสถานที่เรื่องอาหาร การต้อนรับ สื่อที่จะมา และการรักษาความปลอดภัย เพราะว่าเย็นนี้ท่านประธานใหญ่และรองประธานทุกคนจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด ฝากทุกคนด้วยค่ะ
เออ คุณเอ่อ คุณหัวหน้าฝ่าย พี อาร์ จะรบกวนให้คุณเนี่ยช่วยจัดการเชิญสื่อให้ด้วยนะคะเอามาให้มากที่สุดเลย
ได้ครับ ครับ ครับ
เอ่อ คุณรินคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพี่คุณจัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนเรื่องทีมงานเนี่ยพี่คุณจะกำชับนะคะให้ทุกคนทำเต็มที่เลยค่ะ <laughs> แล้วก็เรื่องเชิญสื่อพี่คุณจัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะมาเยอะๆแน่นๆเลย
ฉันไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นหรอก ฉันติดต่อคุณอัครามไม่ได้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เขาอาจจะกำลังเตรียมข้อมูลสำหรับเย็นนี้อยู่ก็ได้ อาจจะไม่มีอะไร
แล้ว
ฝากพี่กุลด้วยแล้วกัน เตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะ
ค่ะ เอ๊ะนั่น คุณบอยช่องมันนี่เกมนี่ อุ๊ย นั่นคุณจิวริชเกิลเราเชิญเข้ามานี่เราถือว่าเขาเป็นสื่อด้วยเหรอ
ครับพอดีผมเห็นคุณลินบอกว่าอยากให้งานนี้มีคนรับรู้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วผมก็เลยคิดว่าบางทีการมีสื่ออย่างเดียวคงไม่พอ ถ้าเรามีอินฟลูเอนเซอร์ดังๆเรื่องการเงินมาสัก สองสาม คนน่าจะดีกว่าการที่มีสื่อปกติมานะครับ แล้ว คุณลินนะครับ เขาต้องการอะไรเพิ่มหรือเปล่าผมจะได้รีบเตรียม
แป๊บนึงนะ ค่ะ ฮะ ท่านประธานมาแล้วเหรอ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวนี้อ่ะอ่ะอ่ะ คุณ ฉันฝากดูแลตรงนี้ด้วยนะ ท่านประธานพร้อมครอบครัวมาครบละเดี๋ยวฉันไปรับก่อน สวัสดีค่ะคุณท่าน
ทุกอย่างเรียบร้อยไหม
โอ้ยเรียบร้อยค่ะคุณรินน่ะให้นักข่าวไปรอที่ห้องแถลงข่าวแล้วนะคะพี่กุลก็เลยจะมาเชิญคุณท่านไปที่ห้องรับรองนะคะ
และอาคราวอยู่ไหน
เอ่อ
อ้ำอึ้งทำไมอ่ะมีอะไร
<laughs> คุณอาคราวยังไม่มาค่ะ
คุณแม่ สวัสดีค่ะ
อาคราวอยู่ไหน
ยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
ติดต่อไม่ได้ แล้วจะทำยังไงนี่อีกไม่ถึงชั่วโมงงานแถลงข่าวจะเริ่มแล้วนะ
คุณแม่คะถ้าอย่างนั้นให้อังกูลเขาเตรียมขึ้นพูดแทนเลยดีไหมคะ
รู้ใช่ไหม ถ้าอาคราวไม่มาแถลงข่าววันนี้จะเป็นยังไง
ไม่มีอยู่ไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินทนด้วยไม้จะได้มา และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับเพลกได้อย่างนั้น